สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Mezukung นะครับผมวันนี้นะฮะเนื่องจากมีอ่าโหมด Arena ที่เป็น Grand Prix นะครับของ Unlimit เข้ามาผมก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆกันอย่าลืมไปเล่นกันนะครับในโหมด Unlimit นะครับผม deck ที่จัดเนี่ยครับก็ต้องเป็น deck ใน Unlimit Format นะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับของ Grand Prix รอบนี้เหมือนกับ Grand Prix รอบก่อนๆแล้วก็รอบที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็ในคลิป อี พี Shadowtalk Ep สองนะครับก็วันช่วง stage แรกอะครับช่วงสาม ห้าวันแรกมั้งห้าวันแรกจะเป็น group stage หนึ่งนะครับแล้วก็ stage สอง group stage สองจากนั้นก็ final stage นะครับส่วนของรางวัลที่ได้รับก็จะตามนี้นะครับพอถึงรอบสุดท้ายกรุ๊ป A ถ้าชนะศูนย์ได้แค่ sleeve กับ amulet นะฮะเอ้ย sleeve เขาเรียกอะไรนะ sleeve กับ emblem โอเคอ่ะอันดับชนะหนึ่งตาชนะสองตาชนะสามตาชนะสี่ห้าตาของรางวัลก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามอัตราชนะนะครับผมส่วนกรุ๊ป B ก็ตามนี้ครับอ่ะโอเคนะครับเผื่อคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวไปดู group stage วันแรกของผมกันเลยนะครับไปเลยโอ้ยเอเลน่า player อีกอ่ะจบสักที Link Staff สามตัวตีต้องเย่เย่
素晴らしい
จี จี ครับผมฟาร์มครับพี่ท่านพี่ท่านครับเราต้องฟาร์มเด้ออะโตมี่ตีเอาท้อนเหรอครบเหรอครบสิบแล้วเชฟโกงแล้วอ่ะจัดได้ตีอีโวตีฆ่าทิ้งจั่วสองฮิวสี่ฮิวก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเราตายตีฆ่าฆ่าเพื่อนฮิวดิวจั่วลงบนแฟนติกจบ turn เอาว่าเรายังอยู่รอด
傷つくのは M だ。
เออแล้วหยิบการ์ดทอสคริสบิยอนเดอะแพทอ้าวอ๋อลิงสตาร์ก็ได้อ่ะ
やるよ。
อ๋ออ๋อครบแล้ววะเออเออครบแล้ว
無理にしてやる。
ชื่อเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่
つくな。
บวกสี่เป็นสิบแปดสิบแปดตายหนึ่งดิวสองเท่ายี่สิบอะโตมี่จบ จี จี ครับผมยิง
負けちゃったけど楽しかった。
เอาว่าสิบหกมันจบแล้วเพื่อนอือทำลายให้ฮิวด้วยอะสามสิบสองเหลือเจ็ดอะโตมี่ยิงสอง damage สี่ครั้งปฏิบัติเอื้อยิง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 
歌方もけ
จีจี ครับผม ขอโทษทีนะเพื่อน จี จี ครับผม ไป ตี ตี ลงคริสมาครับ สั่งตายครับ สั่งตาย เออ ฆ่าทอสอ่ะ เออ ยิงครับ ยิง ตีครับ ตี ตีครับ ฟึบ เรียบร้อย ตายยิงสอง จี จี ครับผม
想像以上ね。
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Grand Prix วันแรกของผมในโหมด Unlimit นะฮะ deck ก็เป็น deck เดียวกับในรายการ Unlimit อลหม่านของผม อี พี หนึ่งเลยนะครับผมก็เดี๋ยวกดลิงก์ข้างล่างนะครับ ลองไปดู list กันได้นะครับผม ยังไงก็อันนี้คือทำคลิป Shadow Talk ตอนนี้มาก็คืออยากให้ทุกคนไม่ลืมกันนะครับ ว่ามี Grand Prix ให้ฟาร์ม เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่า deck ยังไม่ full ครับ โหมดนี้เป็นโหมดฟาร์มที่ดีนะครับ เพราะว่ามันได้ลงฟรีวันละครั้งนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ Flair ที่เป็นแชมเปี้ยนของ Unlimit กันเยอะๆนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อมาก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ